ได้นะ เพราะว่าท่านเกรงใจท่านนะ
Milwaukee.
ท่านบอกให้น้องนันถอดเสื้อนะ
Machine
ท่านให้น้องท่านบอกกับท่านบอกกับน้องนันว่าจุดเทียนกั้นหายใจนะ
Şuna
ท่านบอกให้น้องนันนั่งลงนะ
Lucky.
ตอนนี้ท่านฤาษีท่านกำลังท่องวิชาอาคมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
Cubu.
น้องนัน ท่านบอกให้ยกมือ ท่านบอกให้น้องนันพนมมือนะ ทุกคนน้องนันสะดุ้ง
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านก็ได้นะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับทุกคนก็วันนี้ก็ผมก็แบบจะมาหาท่านฤาษีนะครับผมก็วันนี้ผมก็มากับพี่ผมนะครับผมพี่แฟรงค์นะก็พี่แฟรงค์ก็ได้ชวนผมมานะเป็นคลิปแรกของผมนะที่ผมได้ออกคลิปกับพี่แฟรงค์นะครับผม
ก็สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะ วันนี้เนี่ย ผมพาน้องนัน มาหาท่านฤาษีนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าท่านฤาษีเนี่ย เหมือนแบบเขาส่งจิตมาหาผมนะ ว่าจะต้องให้พาน้องนันมานะทุกคน เหมือนท่านส่งจิตมาหาผมจริงๆนะ ผมไม่ได้แบบอุตริขึ้นมาอะไรแบบนี้ผมรู้สึกจริงๆนะทุกคน ผมเลยแบบวันนี้ต้องพาน้องนันมา แล้วก็ ปกติเนี่ยน้องนันไม่ค่อยออกคลิปกับผมสักเท่าไหร่นะไม่รู้มีอะไรโดนใจนะวันนี้เนี่ยคือชวนมาแล้วก็แบบว่าง่ายมากๆก็ไม่ปฏิเสธอะไรแบบเนี้ยเหมือนมีอะไรบางอย่างโดนจิตโดนใจผมแล้วก็ให้บอกน้องนัน แสดงว่าท่านฤาษีน่าจะสื่อจิตมาหาผมว่าท่านน่า น่าจะต้องการเจอน้องนันอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ
วันนี้ทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะขอตัวกับพี่แฟรงค์เดินทางไปหาท่านฤาษีกันเลยนะครับผม
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ทุกคนฟังนะ เมื่อคืนเนี่ยผมนอนหลับ นะครับหลับลึกมาก แล้วผมเนี่ย ตื่นขึ้นมาตอนเช้า
วันนี้ก็เป็นวันที่แปลกมากเลยนะทุกคนจู่ๆพี่แฟรงก์ก็ชวนผมมาถ่ายคลิปนะ
แล้ว ก็เห็นมันแบบ
ไม่รู้ว่า
อะไร
มีอะไรดนจิตดนใจ
ผมนั่ง
ให้ผมได้มา
สักพักหนึ่งเนี่ย
ร่วมถ่ายคลิปกับพี่แฟรงก์เป็นวันนี้นะครับผม
ว่า
ผมก็ยังงงนะจู่ๆผมกำลังนอนนะครับผม
น้อง หรือว่า
พี่แฟรงก์ก็บอกน้องนันน้องนัน
มันจะบอกผม
พี่จะพาไป
ผมก็ไม่ทราบตอนนั้น
หาท่านฤาษีไปกับพี่หน่อย
ไม่รู้ว่าผมมีอยู่หรือเปล่าตอนนั้น
ผมก็แบบ แบบรีบตามมาเลยนะเหมือนวันนี้ผมอยากจะมาหาท่านฤาษีอยู่แล้วนะครับผมเหมือนแบบจิตผมนะทุกคนแบบอยากจะมาหาท่านฤาษีกับพี่แฟรงค์มากเลยนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ท่านฤาษีบอก
อยากให้ผมมานะทุกคน
วันนี้
เอางี้ทุกคน
จะต้อง
เพื่อไม่เสียเวลาเดียว
มา
ผมกับพี่แฟรงค์ก็จะเดินไปหาท่านฤาษีกันนะครับผม
ได้ อันนี้ผมในจิตผมนะทุกคน เหมือนท่านฤาษีท่านสื่อกับผมแบบนี้นะ ว่าวันนี้ ต้องให้ผมพาน้องนันมาให้ได้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ หรือว่าผมคิดไปเอง ผมก็เลยต้องมาหาท่านนะ
น้ำก็ใสมากเลยนะผม
ที่เอฟ ซี หลายท่านบอกให้ ผมเนี่ยมาหาท่านฤาษีเนี่ย นะครับ แล้วผมจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องที่ทำไม ผมโดนโจรป่าเนี่ย ยิงกับไอ้นี้นะ ทำไมมันถึง ไม่เข้า มันโดนแค่ดินตี ผมเลยต้องเดินทางมาหาท่านนะฮะ
แดดก็ร้อนเหมือนกัน
แล้วก็ผมรู้สึกจริงๆนะทุกคนว่า วันนี้เหมือนท่านฤาษีเนี่ย ท่านเหมือนอยากจะเจอน้องนัน มากๆเป็นพิเศษเลยนะ อะไรทำนองนี้ ในจิตผมตื่นมาตอนที่ห้าสะดุ้งตื่นนะ
อ๋อท่านฤาษีอยากเจอผมเหรอ
อืมท่านฤาษีแบบในจิตพี่นะ
อ๋อพี่แฟรงค์ฟันฟันไปนานใช่ไหม
ในจิตพี่เฉยๆนะ
โอเค ไม่รู้วันนี้ผมก็แบบอยากจะมาหาท่านฤาษีอยู่แล้ว
เราอยากใช่น้องนันนะปกติแบบ เดินทางไกลอะไรแบบนี้น้องนันไม่อยากมาแน่นอน วันนี้
แบกวันนี้ยังมา
ผมมาใกล้มาก หรือว่าท่านจะ มีอะไรจะนี้ให้น้องนันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่แน่ใจนะ
บรรยากาศในป่าก็ดีเหมือนกันนะพี่แฟรงค์
ใช่บรรยากาศในป่ามันดีมาก
เย็นมากเลยนะผม
จริงๆแล้วก็ธรรมชาติก็สวย น้องนันเป็นไงเดินมาตั้งแต่เช้า
เหนื่อยพี่
อันนี้ผัดกันแบกกระเป๋านะเมื่อเช้าผมแบกนะ ตอนนี้นะให้น้องนันแบกบ้างนะครับ
ข้างในนี้มันมีพวกนมแล้วก็พวกผลไม้นะครับผม
ใช่มีนมผลไม้แล้วก็น้ำเปล่า
เพื่อให้ท่านฤาษีนะ
ที่ เอฟซีหลายท่านก็บอกว่าน้องแฟรงค์มาหาท่านฤาษีอ่ะติดไม้ติดมืออะไรมาหาท่านหน่อย ผมก็เลย แบกมาเท่าที่ผม ไหวนะทุกคน เพราะว่ามันไกลจริงๆเพราะน้ำดื่มแล้วก็ หนักอยู่นะจริงๆน้ำดื่มมันไม่เท่าไหร่นะเพราะว่า เราสามารถดื่มน้ำ ตอนนำทางได้นะครับ
อีกไกลพอสมควรนะพี่ เดินมาตั้งแต่เช้าแล้ว ไม่รู้จะถึงตอนไหนเนี่ย วันนั้นผมก็มากับใครวะพี่เชนอะ โหยังไกลอะ
เถาวัลย์ เถาวัลย์นี้มันไม่ค่อยใหญ่เท่าที่ผมไป หาเพื่อนเล็กเพื่อนใหญ่นะอันนั้นคือแบบเป็นเถาวัลย์ยักษ์เลยแล้วก็เป็นที่ที่ ก่อร่างเขาอยู่อาศัยนะน้องนันวันนั้นนะที่มาเจอผู้หญิงปริศนาตรงนี้
ถ้าเราเนี้ย
ใช่
อยู่ตรงหน้าผานี่ปะ
ใช่อยู่ตรงหน้าผาเนี่ย
อาจจะเป็นบริวารหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเขาคือใครนะ
หรือมันเป็นเจ้าที่ในป่าหรือเปล่าพี่แฟรงค์
ไม่รู้อ่ะ ขนลุกของเขาเลย กลัวที่สุด เนี่ยวันนั้นนะเจอตรงนี้เต็มๆแม่ทางเนี้ยไม่เคยมีทางขึ้นเลยนะ
ไม่มีทางขึ้นที่พี่
ลองสังเกตดิ
เป็นมันเป็นคล้ายๆหน้าผาเลยพี่
อืม
ไม่รู้จะขึ้นทางไหนอ่ะ
ไม่เชื่อเองเดินลงมาดูดิ ทางน้ำก็เดินได้นะ
เพราะว่าเดินไปทางน้ำก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมันกระโดดไม่หนีอีก เนี่ยวันนั้นอ่ะผมเจอ ยืนอยู่บริเวณนี้นะครับผม
เฮ้ยแฟรงค์ ได้ยินป่ะพี่ พี่แฟรงค์ เหมือนเหมือนกับคนคุยกันเลยเสียงคนดัง
อืมได้ยินเสียงคนคุยกัน
ไปพี่แฟรงค์ลองเดินไปดูป่ะ เฮ้ย
มีเสียงคนคุยกัน ดังมาก
พม่า
อาจจะเป็นทหารพม่าหรือเปล่า
ไม่รู้
หรือว่ามีคนไปหาท่านฤาษีหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจนะ
ไม่รู้เหมือนกันเสียงเสียง น่าจะมีหลายคนนะพี่ ต้านพม่าหรือเปล่าพี่
อะไรนะ
ต้านพม่าหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช้ทหารพม่าหรอก น่าจะเป็นคนไปหาท่านฤาษีมากกว่า ที่คิดแบบนี้นะ
ไปเราเดินรีบเดินทางกันไปดีกว่าพี่
เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศแบบนี้ตลอดไม่ได้แน่นอน เราต้องรีบเดินไปหาท่านฤาษี
ไป
ไป เพราะตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมา เราก็นึกว่ามีคนเนี่ยเสียงอะไรคุยกันเยอะแยะแต่ผมเดินมาถึงที่ท่านฤาษีแล้ว
ไกลพอสมควรแล้ว
ตอนนี้ไม่เห็นมีวี่แววจะเจออะไรเลยนะ
ไปพี่แฟง
เงียบมากทุกคน
น้ำก็ใส่นะพี่
แต่เมื่อกี้เราได้ยินเสียงชัดเจนว่ามีคนคุยกับ ท่านฤาษี แต่ผมไม่รู้ว่าท่านอยู่หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนครับท่านอยู่ครับผม
อยู่ป่ะพี่
ท่านอยู่ท่านอยู่
อยู่อยู่ทุกคน
ท่านฤาษีอยู่ ท่านท่านอยู่
ที่เฮลิโก
นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะ
นี่นะครับผมท่านฤาษี
ผมจะก้มลงกราบท่านนะทุกคน กราบท่านนะครับ ท่านอยู่นะ น้องเหมือนว่าท่านฤาษีเนี่ยอยากจะเจอเองมากเลย
อะไรพี่
โน้มือเหรอหมอ
ที่วะ
ผมถามท่านว่า ท่านถาม
แล้วตาฮานฮานบ้าขามีเหรอ
เฮ้ยทุกคนครับท่านถามผมว่า เมื่อวันก่อนเนี่ยผมเนี่ยโดนไอ้นี้ใช่ไหม นี่ จะว่าค่ะ
อ๋อเมื่อวานพี่แฟรงค์โดนยิงเหรอ
ใช่เมื่อวานนะผมโดนนะ
จะขายเนื้อก็
เนอะบะท่านฤาษีบอกว่าท่านเห็นว่าวันก่อนอ่ะผมมาโดนยิงนะท่านบอกว่ายิงไม่เข้าใช่ไหม บ้าไปแล้วแต่เนอะบะเนี่ย
นั่นก็ได้ดี
ท่านบอกว่าผมอ่ะมีของดีนะครับผม ก็สาธุท่านนะครับ น่าจะเป็นของที่ท่านฤาษีเนี่ยท่านได้ให้ไว้กับผมนะ วันนี้ท่านมาปรากฏให้พวกเราเห็นเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะเพราะท่านก็ยังอยู่เหมือนเดิมต้องการเอาผลไม้เลย คนนี้ผมจะไม่พูดเจอนะครับ แต่นี่วีเออเยให้ตัวนี้นะที่ด้านนี้ที่ดอเออตีสาวอ่ะ
อ่ามีแล้ว
ผมบอกว่าวันนี้ผม
อันนี้เนี่ย
วันนี้ผมเอาผลไม้ แล้วก็นมแล้วก็น้ำมาให้ท่านฤาษีท่านบอกว่าวางไว้ เหมือนว่าท่านจะไม่ค่อยสนใจผมนะ ท่าน
วางไว้ไหนพี่
วางไว้ข้างหน้าเนี่ยเหมือนท่านแบบ
ไหนอะ
จะมองน้องนันนะ เนี่ย
นี่ป่ะพี่
ใช่
เดินข้ามไปเลย
วางไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวท่าน
มาตรงนี้
ท่านบอกให้วางไว้
ตรงนี้แหละ
ท่านบอกให้วางไว้ตรงนี้นะฮะ
แต่เราเราที่มือคนกูหรือที่จ้า
ฮะ
แต่เราเราที่นี่
ท่านบอกว่าน้อง
หรือที่จ้า
น้องนันบอกว่าท่านบอกกับผมว่าน้องนัน เดี๋ยววันนี้
ท่านฤาษีเรียกผมทำไมพี่
ใช่ไม่รู้ท่านฤาษีแกบอกว่าวันเนี้ย ท่านจะอาบน้ำมนต์ให้เองอ่ะ
อ๋ออาน้ำมนต์ให้ผมเหรอ
ใช่ทุกคนนะวันนี้ท่านฤาษีบอกว่า จะอาบน้ำมนต์ให้น้องนันนะ ผมก็แปลกใจมากเลยนะฮะ ว่าทำไมท่าน ผมถึง อย่างนี้นะท่านส่งกระจิตไปหาผม รู้อายุรู้ที่นี่ในชื่อในวันนี้เรียกคือยา
นี่
ท่านบอกว่าใช่นะ ท่านส่งจิตไปหาผมให้พาน้องนันมาด้วยเดี๋ยวท่านเนี่ย จะอาบน้ำมนต์ให้น้องนันนะฮะ โอ้ทุกคน สาธุครับ ผมบอกว่าท่านแม่นมากๆและท่านก็ดูทุกคนจำได้ไหมท่านฤาษีเคยทักน้องแฟงอ่ะท่านฤาษีเคยบอกผมว่าผมอ่ะจะต้องมีการเดินทางสุดท้ายผมก็ต้องเดินทางจริงนะเดินทางไปหาเพื่อนเล็กเพื่อนใหญ่ นะครับ ท่านฤาษีแม่นมากนะทุกคนสาธุนะ ท่านแบบรู้จริงนะ
ไปพี่
ยุงกัดท่าน ยุงเยอะ นึกเรื่องนี้อาทิตย์เหรอ
မကြောက်ဒီကလူ
น้องนันท่านบอกให้เองอะลงไปรอใน ลำห้วย
โอเคพี่
เอากล้องมา เอากล้องเองมา เดี๋ยวพี่ถือให้ ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้ท่านฤาษีท่านเนี่ย บอกว่าจะอาบ น้ำมนต์ให้น้องนันนะ ยังไงก็ทุกคนอย่าลืม เป็นกำลังใจพวกเราน้องนัน
ครับ
แสดงว่าเองอะต้องมีอะไรไม่ดีสักอย่างแน่ๆท่านถึงแบบว่า จะต้องอาบน้ำมนต์ให้เองอะ จริงๆพี่ว่า สาธุทุกคนท่านลงมาถึงนี้แล้วนะ
ไปพี่
เหมือนเหมือนท่านวัดมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ดูท่านให้นะเพราะว่าท่าน อาบน้ำมนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหามุมถ่ายนะ คน เพราะว่ามุมมันแคบจริงๆ เดี๋ยว ขออนุญาตแบบ วางตรงนี้นะ
有这么木缺个。
โจ
มีไฟแช็กป่ะพี่
มีมีมีแป๊บนึงแป๊บนึงบอกท่านแป๊บนึง ทุกคนครับตอนนี้ท่านจะอาบน้ำมนต์ให้น้องนันนะ ไม่รู้ว่าท่าน ไอ้นี่น้องนันอะ เรื่องอะไรสุดท้ายก็ท่านบอกอาบน้ำมนต์ให้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงน้องนันน้องนันท่านรู้สึกเลย คือ
个个
เราต้องมาแบบเงียบๆนะเพราะว่าเรามาเสียงดังไม่ได้นะ เพราะว่าท่านเกรงใจท่านนะ
Milwaukee.
ท่านบอกให้น้องนันถอดเสื้อนะ
来现在这里。
ท่านให้น้องท่านบอกกับ ท่านบอกกับน้องนันว่า จุดเทียนกั้นหายใจนะ
เชื่อตัวดิ
ท่านบอกให้น้องนันนั่งลงนะ
老皮。哦，对对对对。
ตอนนี้ท่านฤาษีท่านกำลัง ท่องวิชาอาคมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
师傅。
น้องนัน
ครับพี่
ท่านบอกให้ยกมือ ท่านบอกให้น้องนันเนี่ยพนมมือนะ ทุกคนน้องนันสะดุ้งเลยวะ
รู้สึกวะ อือ
จอดอจอดอนครนี่ น้องนันพนมมือ
พี่
เดือดเดือดที่เดือด ว่าจ้านี่ ท่านฤาษีให้น้องนันอาบน้ำมนต์นะ อยู่ๆท่านก็เรียกเหมือนส่งจิตหาผมแล้วก็ท่านให้น้องนันเนี่ย อาบน้ำมนต์นะฮะ
โอ้ยแต่บอกว่า
ท่านบอกว่าเสร็จแล้ว อุ้ยอุ้ยนี่นะตาแต่ ท่านอุ้ยนี่นะตา
อืม มันได้ปะได้ปะต่อ
น้องนันก็อาบน้ำมาเลยนะทุกคน
บ้ามือ
น้องนัน
ครับ
รู้สึกดีขึ้นไหม
ดีเลย
แต่ท่านฤาษีท่านไม่ได้ให้ผมเนี่ย อาบน้ำนะ
ทอร์คุ
น้องนันเป็นไงบ้างชื่อหนูพี่นี
ช่วงดีเลย
เป็นไงดีขึ้นไหม
ดีเลย ดีขึ้นเลย ดีมากๆเลยนะ
ดีป่ะ
ดีเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปหาท่านใกล้ๆเลย
ไป
ไป ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเลย เพราะว่า เรามาหาท่านไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวเราเตือนท่านครับ วันนี้ผมไม่พูดอะไรเยอะนะ ตามแค่คลิปเลยนะทุกคน เออเนี่ย นึกนึกเรื่องยากที่เนี่ยใครบอกเองเหรอ
Bakara da jiwa da gani. Itu ada usia tadi dulu.
สงสัยท่านว่า ท่านครับ ทำไมท่านถึงอาบน้ำมนต์ให้น้องมาคนเดียว
ผมยังงงเลยทำไมถึงเขาอาบน้ำมนต์ให้ผมคนเดียวอะ
ท่านบอกว่าเองอ่ะมีสิ่งไม่ดีอยู่ในตัว
ผมนะ
ใช่ท่านฤาษีท่านเห็น ท่านก็เลยแบบต้องอาบน้ำมนต์ให้เอง
อ๋อ
อีแต่วิธีจดนี่นะว่า เนี่ย
Ngali.
ผมเอามาให้ท่านนะครับ ทั้งหมดนี้เลย มีทั้งนมน้ำแล้วก็ผลไม้นะ
Siapa do tiga?
ฮะ
Siapa do tiga?
นานๆท่านบอกว่าเดินไปถวายท่านเอง
ครับพี่ ไอ้ผมยกไปถวายท่านเหรอโอเคพี่
ใช่เดินไปถวายท่านเลย
แป๊บนึง
เดี๋ยวว่า หาน้ำมันด้วยปะ ไป ท่านเหมือนแบบ ไม่ไม่ให้หลับตา
Aduh, บ้าเด็
ที่ในบ้านเลย ไม่มีอะไร นี่ท่านกำลังจะมองหน้าน้องนันนะ แต่ท่านเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง นึกว่าอาจารย์นิเก้ละ
Kuala kan udah ada jiwa mune le khule sini apa?
ท่านฤาษีท่านเตือน น้องนันว่าน้องนันอ่ะ อย่าใจร้อนนะคำพูดคำจาอย่าใจร้อน ให้ใช้สติ เราเย็นในยาบ้านลุทิพย์เลยว่าหมอ
Beli tiba lagi uli.
ท่านฤาษีบอกกับน้องแฟงว่าน้องแฟงไม่ต้องอาบน้ำมนต์เพราะว่าน้องแฟงอ่ะ เป็นคนดีมีของติดตัวอยู่แล้ว รักษาไว้ดี สาธุนะทุกคน
人人了。
นะท่านท่านฤาษีบอกว่าให้พวกเรากลับใช่ไหม
กลับได้เลยพี่
ท่านฤาษีเหมือนจะเตือนเรื่องว่าพ่อท่านเนี่ย บอกให้พวกเราเดินทางกลับได้เลยนะใช่ไหมน้องนัน
ใช่พี่เขาบอกให้พวกผมเดินทางกลับเลยพี่เขาบอกกลับไปถึง ภายในวันนี้นะ
ท่านบอกว่าให้กลับไปถึงภายในวันนี้ กลับไปถึงก็น่าจะประมาณห้าหกโมงเองหนาวหรือเปล่า
ใช่พี่
เองได้เอาชุดมาไม่ได้เอาอะไรมานะ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอามาเลยพี่
ไม่ได้เอาชุดสำรองอะไรมา
ยังไงเราก็ต้องกลับให้ได้พี่
พวกเราก็ไม่รู้ว่าท่านฤาษีเนี่ยท่าน ให้น้องนันเนี่ยอาบน้ำมนต์ด้วยเป็นน้ำที่ ไหลผ่านธรรมชาตินะครับคุณเห็นปะนี่ เป็นน้ำที่ไหลผ่านธรรมชาติแบบนี้ ท่านก็เลย ท่านเอาน้ำขึ้นมาหนึ่งถัง แล้วท่านก็เลยจุดตะเกียงแล้วก็ท่านก็ ไล่มนต์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ท่านก็เลยแบบ ให้น้องนันเดี๋ยวพี่ถามเลยเองตอนเองน้องนันตอนเองอาบแรกๆเองรู้สึกยังไง
คือแบบ แบบไม่รู้อะพี่บอกไม่ถูกหรอก
มันมันวูบวูบวาบวาบไหม
มีพี่อูบูบ้า
เองกลัวไปเองอาบเข้าไปครั้งแรก
กลัวดิพี่
แล้วพอเวลาอาบไปดีขึ้นปะ
ดีเลยพี่
ดีเลยใช่ไหม
ดีเลย
น้องนันบอกว่าดีเลยท่านฤาษีเตือนเองเรื่องอะไร
แล้วเขาเขาบอกเขาบอกยังไงไม่รู้ผมก็งงไปแล้ว ผมจำอะไรไม่ได้
ท่านฤาษีเตือนเองเรื่องคำพูดคำจาใช่ไหม
ใช่พี่แล้วก็ไล่ย่างเลยพี่
หลายอย่างนะครับท่านฤาษีไปเตือนน้อง
เขาบอกผมมันเป็นคนใจร้อนเนาะ
อะไรนะ
เขาบอกผมเป็นคนใจร้อน
ท่านท่านบอกว่าเองเป็นคนใจร้อน
ใช่พี่
เองก็ใจเย็น
เขาบอกทำอะไรให้ระมัดระวังช่วงนี้แบบ แบบมีคนแบบไม่ชอบ
น้องนันท่านฤาษีบอกว่าทำอะไรให้ระมัดระวังเพราะว่าช่วงนี้ มีคนไม่ชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่
โอเคงั้นเราเดินทางกลับกันไหมไม่อยากรบกวนท่านฤาษีแล้ว
ไป ไปเลยพี่
มีเจยกี่ชั่ว
没。
เดี๋ยวจะผมว่าของท่านฤาษีนะครับ
เดี๋ยวผมกลับท่านฤาษีก่อน
พูดเลย สาธุ
สาธุ
ผมผมขออนุญาตกลับก่อนนะ
ไปพี่แฟง
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ทุกคน ขอกลับมา
สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมกับพี่แฟงก็จะขอตัวลากลับไปฝั่งประเทศไทยก่อนนะครับผมแต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็สวัสดีนะครับผม